เรื่องย่อละคร ยมบาลเจ้าขาปี2จากอพาร์ตเมนต์ของลลิต ประตูนรกอันเป็นเชื่อมมิติแห่งกาลเวลา ได้หมุนเคลื่อนตัวอีกครั้ง ด้วยเหตุจากบาปกรรมอันหนักหนาที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ครั้งนี้ประตูนรกได้เคลื่อนตัวมายังโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ทางเชื่อมได้เปิดขึ้นอีกครั้ง ณ ห้องเก็บศพ สถานที่ที่ไม่มีใครต้องการเฉียดใกล้ แม้ในช่วงเวลากลางวัน นายแพทย์มังกรสืบบุญ แพทย์หนุ่มไฟแรง อายุ 30 ปี หนุ่มที่มีความแปลกแหวกแนวกว่าเพื่อนๆ นักศึกษาที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตทั่วไป เขาเลือกศึกษาต่อ สาขานิติเวชวิทยา หรือนิติเวชศาสตร์ นายแพทย์มังกร เป็นคนหนุ่ม มาดนิ่ง สุขุม มีความกวนอยู่ลึกๆ บางครั้งเขานิ่งฟังคนพูดมากๆ ก็จะสวนกลับด้วยคำพูดสั้นๆที่กระแทกใจคน เขาทำนองพูดน้อยต่อยหนัก นายแพทย์มังกรมีพี่สาว คือแพทย์หญิงกัญญาสืบบุญ จิตแพทย์สาวสวย อายุ 32 ปี ทั้งคู่ใช้ชีวิตเรียบง่าย อาศัยที่คอนโดไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนัก ปัจจุบัน นายแพทย์มังกรและแพทย์หญิงกัญญาทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกัน ชีวิตของนายแพทย์มังกรเริ่มเข้าสู่โหมดความวุ่นวายมากขึ้น เมื่อได้มารู้จักกับนักข่าวสาวอาชญากรรมมือใหม่ไฟแรง น้ำหวาน มธุรสเรียงอักษร นักข่าวสาวสวย วัย 22 ปี เป็นนักข่าวหน้าใหม่ที่เพิ่งได้รับการบรรจุงาน เป็นนักข่าวสายอาชญากรรม สำหรับนักข่าวสาวคนอื่นๆ งานสายอาชญากรรมอาจจะเป็นสายที่เอาไว้อันดับท้ายๆ แต่ไม่ใช่กับน้ำหวาน น้ำหวานกลับเลือกที่จะทำข่าวอาชญากรรม เพราะน้ำหวานมีความมุ่งมั่นที่จะทำข่าวเพื่อช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือสังคม นำความจริงมาเผยแพร่ และนำคนร้ายมาลงโทษ น้ำหวานต้องส่งสกู๊ปงานและภาพข่าวให้ได้อย่างน้อยวันละ1สกู๊ป ชีวิตการทำงานของน้ำหวานจึงต้องเกาะติดอยู่กับโรงพัก โรงพยาบาล รวมทั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูปอเต็กตึง เพื่อหาข่าวให้ได้ น้ำหวานเป็นสาวตัวเล็กๆ คล่องแคล่ว แต่ก็โก๊ะ เปิ่นๆ ซุ่มซ่ามในบางเวลา เพราะความเร่งรีบตามข่าว เธอจึงไม่ชอบแต่งหน้า เวลาจะไปทำงาน น้ำหวานจะทาแค่ครีมกันแดด แป้งเด็ก แล้วก็ลิปมัน แค่นี้ก็เหนอะปากมากพอแล้ว น้ำหวานมีน้องสาวเพียงคนเดียว ชื่อน้ำฝน อายุ 15 ปี พ่อแม่ของน้ำหวานคือยอดยิ่งและอารี มีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง โดยมีเพื่อนรักเป็นหุ้นส่วน วันหนึ่ง ยอดยิ่งจับได้ว่าเพื่อนรักยักยอกเงิน แถมยังทำธุรกิจบาปอื่นๆอีกมากมาย ยอดยิ่งตักเตือน เพราะเห็นเป็นเพื่อนรัก แต่เพื่อนไม่ฟังและเห็นยอดยิ่งเป็นศัตรูไปเสียแล้ว คืนนั้น ยอดยิ่งกลับบ้านเตรียมเอกสารสำคัญ เพื่อเก็บไว้ในที่ปลอดภัย หลังจากนั้นไม่นาน ยอดยิ่ง อารีและน้ำฝน นั่งรถไปด้วยกัน รถประสบอุบัติเหตุ พลิกคว่ำ ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุ ดาว สาวมาดทอม เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ ตามมาด้วยผู้กองป้อมและหมวดเติม รวมทั้งมานพ หลานชายของหมวดเติม เด็กหนุ่มบ้าคลั่งการสืบสวน ทั้งหมดต้องการไปถึงตัวผู้เคราะห์ร้ายให้รวดเร็วที่สุด เพราะผู้เคราะห์ร้ายอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และพวกเขาต้องช่วยกู้ชีพให้เร็วที่สุด อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ยอดยิ่งและอารีเสียชีวิต ส่วนน้ำฝนรอด แต่เกิดอาการช็อก ทำให้กลายเป็นคนเงียบขรึม และเดินไม่ได้ปกติ เนื่องจากได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างกระทันหัน ที่เห็นภาพการเสียชีวิตของพ่อและแม่ต่อหน้าต่อตา ศพของยอดยิ่งและอารีไปถึงหมอมังกรทันที ส่วนน้ำหวานถูกส่งไปให้หมอกัญญา จิตแพทย์ เพื่อรักษาอาการ พญายมมองหมอหนุ่มที่ชื่อมังกร แล้วเปรยว่า นายแพทย์คนนี้เป็นคนดีและเที่ยงตรง พวกเราจะต้องเจอกับมนุษย์ผู้นี้มีมากมายหลายครั้ง นับจากวันนี้เป็นต้นไป กุมารทองสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร สุวรรณเลขาและสุวรรณเลขา บอกว่าเหมือนบุพเพสันนิวาส คราวก่อนชะตาของพวกเราต้องกันกับมนัสนายตำรวจหนุ่ม แต่คราวนี้กลับเป็นนายแพทย์มังกร กุมารทองดีใจ เพราะถูกชะตากับหมอมังกรเข้าแล้ว จากการสืบสวน พบว่ารถของยอดยิ่งถูกตัดสายเบรก ตำรวจเริ่มสอบสวนคดีทันที และคนแรกที่ตำรวจไปสอบปากคำคืออำนาจ เพื่อนรักที่ร่วมทำธุรกิจของยอดยิ่งนั่นเอง และทันทีที่ยอดยิ่งกับอารีตาย พี่เดือน พี่เลี้ยงคนเก่าแก่ ที่เลี้ยงน้ำฝนและน้ำหวานมาตั้งแต่เด็กๆ ต้องทำหน้าที่ดูแลบ้าน และคอยดูแลน้ำหวานและน้ำฝนอย่างดียิ่งขึ้น อำนาจเร่งเข้ามาวุ่นวายชีวิตของน้ำหวานกับน้ำฝนมากขึ้น และส่งลูกน้องคนสนิท สอนเข้ามาเป็นคนงานที่บ้านน้ำหวานอีกคน เพราะต้องการตามหาเอกสารซองสีน้ำตาล อำนาจมีลูกน้องคนสนิทที่เป็นมือขวา คอยช่วยเหลือรับใช้ และพร้อมตายแทนนายได้ ดำเป็นอีกคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆนานา รวมถึงการเสียชีวิตของแก้ว หัวหน้าฝ่ายบัญชีของบริษัท ที่อยู่ๆก็เสียชีวิตอย่างจับมือใครดมไม่ได้ ทำให้ยายหอม หญิงชราอัมพฤกษ์ต้องใช้ชีวิตโดดเดี่ยว ก่อนที่ความจริงทุกอย่างจะปรากฏ ผู้กองป้อมและหมวดเติมเอง พยายามรวบรวมหลักฐานเอาผิดอำนาจ โดยได้เบาะแสจากหมอมังกร และข้อมูลต่างๆของมานพ และนอกจากจะต้องสืบสวนเรื่องอำนาจแล้ว ยังเกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย รอบๆตัวหมอมังกร น้ำหวาน มานพ ดาว และน้ำฝน รวมทั้งหมอกัญญา ผู้กองป้อม และหมวดเติม เพราะทั้งหมดล้วนมีชะตาต้องกัน เมื่อพวกเขาต้องมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับประตูมิติของนรกที่เชื่อมมายังห้องดับจิต นายแพทย์มังกรไม่เชื่อเรื่องผี แต่กลับต้องมาเจอเรื่องขนหัวลุกที่พิสูจน์ไม่ได้บ่อยๆ เมื่อวิญญาณที่ไม่ยินยอมพร้อมใจตายปรากฏให้เห็น โดยติดค้างเรื่องทางโลก กระทบไปถึงน้ำหวาน นักข่าวอาชญากรรมที่มาป้วนเปี้ยนตามข่าวกับนายแพทย์มังกร กุมารทองต้องมาช่วยเหลือนายแพทย์มังกรและน้ำหวาน ไม่ให้โดนวิญญาณที่มีดวงจิตอาฆาตทำร้าย รวมทั้งยังต้องช่วยสุวรรณและสุวรรณตามล่าวิญญาณโหดหลายดวงที่พยายามหลบหนีการจับกุม กุมารทองที่เฝ้ามองอยู่ ถามพญายมว่า นี่คือการเรียนรู้ชีวิตมนุษย์ครั้งใหม่ของหนูใช่หรือไม่ พญายมตอบว่าถูกแล้ว คนเหล่านี้คือฟันเฟืองสำคัญที่จะเป็นสื่อกลางให้เราได้เรียนรู้ชีวิตมนุษย์ในยุคนี้ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะหลีกหนีกรรมของตนได้พ้น หากต้องการพ้นจากนรก มีทางเดียวคือรักษาศีลให้มั่นคงเข้าไว้ สุวรรณและสุวรรณได้ฟังก็หัวเราะออกมาดังกึกก้อง ด้วยรู้ว่าเป็นสิ่งยากยิ่ง เพราะมนุษย์ทุกคนอุดมไปด้วยกิเลสนานาชนิดนั่นเอง ติดตามชมละคร ยมบาลเจ้าขาปี2ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง7สี เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคมนี้